คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ๊นงเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดี
มาขออนุญาตเนาะค่ะ อยู่ตำหนักปู่จันทร์เนาะค่ะ มาถ่ายทำปู่จันทร์เพิ่นฝันคักฝันแน่เนาะค่ะ ก็เลย เว้ย
ถูกกล้อง
เบิกทรัพย์ก็ฝันคักคือกันเด้ ก็สิปล่อยคือกัน มื้อนี้ขออนุญาตเด้อ ให้เว้าเรื่องแนวทางเนี่ย ก็เว้าถึงว่า ฝันได้สี่ห้าคืนซ้อนนะ ฝันแต่เกี่ยวกับรถเก๋งเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องทุกๆ ช่องที่ติดตามเบิกทรัพย์ แล้วก็เอฟซีที่ติดตามเป็นประจำ ขอให้ได้เงินได้ทองเนาะค่ะ ตั้งแต่เบิกทรัพย์ปล่อยเลขมาตั้งแต่บ่ทันมีหยังเนาะ ปู่ย่าเพิ่นมาซอย เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาซอย
จ้ะ
คือเพิ่นเข้าความฝันแล้วเขียนเลขให้ เบิกทรัพย์ก็ไปดึงไปหยิบลอตเตอรี่ถูกมาจนว่าได้ซื้อที่นะคะ ที่ราคารวมโอนกับ 700,000 บาทเนาะค่ะเนาะ 3 ไร่กว่า
ค่ะ
700,000 บาทเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ถือว่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอย อยู่ได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นหยังคือว่าเพิ่นซอย ห้วย โชคลาภนี่อยู่ซื่อมันบ่ถืกเด้อ เจ้าบ่มีดวงบ่มีโชคจ้างก็บ่ถืก พี่น้องก็สิบอกเลย คันเทวดาบ่อยู่กับ คันเจ้าบ่มีบุญมีกุศลบ่เฮ็ดบุญจักเทื่อน่ะบ่ถืก เพราะว่าเบิกทรัพย์นี่เฮ็ดมาคักแล้ว เฮ็ดบุญก็ได้ เป็นเจ้าภาพกฐินก็เป็น สร้างวัดก็เป็น ยกช่อฟ้า บ่ว่าสิตามวัดมีงานเนาะ
จ้า
ขนไปปีหนึ่งเป็น 10 กว่าวัด รถคอกเด้ ขนผักขนหญ้าไปเต็ม ขนผักขนเครื่องครัวไป ไปหลายวัดหลายวาก็หลายครูบาอาจารย์เพิ่นสิฮู้จักเบิกทรัพย์เนาะค่ะ แล้วก็คนที่บ่ได้ติดตามเนาะก็สิว่าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอ้างเนาะค่ะ อันนี้แสดงว่าเจ้าบ่แม่นเอฟซีเบิกทรัพย์เนาะค่ะ แสดงว่าดวงเจ้ายังบ่ทันถึง บ่ทันได้โชคนำหมู่เนาะค่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นบ่ว่า เพิ่นมาฮอดเฮือนนี่ ฮอดวังปู่วังย่านี่หลายหลายคนแล้วเด้
จ้า
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายออกช่อง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้ถ่าย บางท่านเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายเด้ เพิ่นอยากมาเงียบๆ ของเงียบๆ มาหลาย มาเป็นประจำเนาะค่ะ บางคนเพิ่นบ่เอานำเบิกทรัพย์เด้ เพิ่นมาขอเอาเองเพิ่นแหม
ค่ะ
ถืกจนได้มาถวายโต๊ะถวายนั่นถวายนี่เนาะค่ะ เพิ่น
ผู้ว่านี่แสดงว่าบ่แม่นเอฟซีตัวจริงเนาะ เลยบ่ฮู้
แม่นแล้ว เนาะ บ่ถืกนำข่อยจักเทื่อ ข่อย เขาถืกจนรวยแหม
<laughs>
แต่ว่าก็บ่ได้ถืกซุงวดเด้ คือคนเฮามันสิถืกซุงวดก็สิโพด หัวหน้าก็สิเอาซุงวดโพดหลาย เขาก็สิเลยเพ่งเล็งเนาะ คือสิถืกคักแต่สูสิว่าเด้ ว่าคือเบิกทรัพย์สิถูกสามงวดติดแล้วก็หยุด สี่งวดติดแล้วก็หยุด เว้นไปสองสามงวดเนาะค่ะ งวดใดที่บ่ถืกก็เงียบไป บางทีก็ถืกงวดหนึ่งบ่ถืกแน่ บ่ถืกแน่ แต่ว่าคันเวลาถืกนี่คือถืกแข็งๆ เพิ่นฟันเม็ดเดียวเลยเนาะค่ะ คือเอาเข้าความฝันเลยเนาะ ฝันดีตั้งแต่ต้นคลิปมาพุ้นล่ะ แต่ว่ามาติดใจว่าฝันเห็นรถเก๋งนี่หลายมื้อหลายคืน ฝันได้ขี่เองก็ขี่ รอบแรกฝันว่าเจ๊นุชขี่ไป เจ๊นุชลงมา ลงมา ข้อยว่า เจ้าขับบ่เป็นเจ้าอย่าขี่ รถสิเหยียบเจ้าเด้ ว่าซั่น ลาวละบ่ฟัง ลาวใส่เกียร์ เพิ่นใส่ขับรถบ่เป็น เพิ่นไปใส่เกียร์ถอยหลัง
จ้า
ถอยปื๊ดไปใส่ทางใหญ่ ตายละเนาะ บาดนี้มา เจ๊นุชมา มา ว่าซั่น เว้านางขาดความ รถใหญ่เหยียบปุ๊บ แบนคาหม่องเทิงรถเทิงคน ทะเบียนรถน่ะ 9078 แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใด เบิกทรัพย์เลย มันเคยออก 789 เคยออกสามตัว เวลาฝันเห็นรถคันนี้นะคะ ทะเบียนน่ะ 9078 FC ไม่ชอบก็เบิกทรัพย์จับเอาเองนะ หมายว่าเบิกทรัพย์สิจับออกมาแค่สามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ เลขหน้า จ้ะ เลขท้ายลอตเตอรี่ บาดนี้ สาธุเด้อ คันเลขสิออกให้ฝันเกี่ยวเด้อ ว่าซั่น มันสิออกตัวใดให้ฝันเกี่ยวตัวนั้นละเลยว่า มาฝันเองเด้บัดนี้ ฝันอีกบัดนี้ ขับเองเด้บัดนี้ ฝันที่สองนี่คือขับเอง ขับรถเก๋งน่ะ ไปงานนั่น พระอาจารย์ทางโนนสะอาด เพิ่นสร้างวัดพอดี เบิกทรัพย์ก็เลยฝันว่าขับรถเก๋งคันนี้ไป ซึ่งรถหมู่น่ะ รถเจ๊แดงน่ะ เพิ่นจอด ไปเบิ่งทะเบียนรถเจ๊แดงก็ได้ จอดปุ๊บ เบิกทรัพย์ขี่แซงปั๊บ ไปจอดทางหน้าปุ๊บ ลงรถมา เฮ้อ ทะเบียนรถเฮาคือกันแท้ล่ะ ว่าซั่น ในความฝัน แต่ว่าความเป็นจริงน่ะ ทะเบียนเดียวกัน 9078 โตเดียวกันทั้งสี่
ป๊าด
รถเจ๊แดงกับทะเบียนนี่ รถเบิกทรัพย์กับทะเบียนนี่เนาะค่ะ ที่ว่าเสี่ยงเลขน่ะนะ ฝันน่ะนะ มันต้องออกในทะเบียนรถนี่ล่ะ เบิกทรัพย์ได้จับออกมาเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นให้ปลาทูมานี่น่าจะเป็นเลขล่างวางอยู่พื้นสองตัว สามตัวซ้อนกัน มันบ่ออกตำลาวเด้ มันสิออกตำไทย ปลาทูนี่มันเป็นสองเนาะ คันเบิกทรัพย์ใส่ 283 น่ะ ตำลาวแตกสองเที่ยล่ะ แต่ว่าเบิกทรัพย์ตีบ่เป็น แต่เบิกทรัพย์ก็เลยยกมาเป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะ 283 ฟันล่าง 83 ส่วนทะเบียนรถน่ะจับออกมา 9078 078 789 เนาะค่ะ ขอปากกาแดงมาวงเนี่ย แต่ว่าฝันเที่ยใดมันออก 789 ฝันเที่ยใดน่ะนะ มันมักออกตัวนี้ แต่ว่าเบิกทรัพย์สิจับออกมาสามคู่เท่านั้น มื้อนี้ฟันสามตัวบน สองตัวล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อสุดท้ายสิฟันเม็ดเดียวแคนๆ อันนี้คือสรุปออกมาแล้ว สามตัวบน สองตัวล่างเนาะค่ะ
ค่ะ
กระชับลงมานะคะ แต่ว่าก็ตัดอยู่ในนี่ล่ะ แต่วงกลมไว้อยู่เนาะค่ะ
ตัวเน้นที่เป็นตัววงไว้เนาะค่ะ
แม่น สิสร้างปู่พญานาคเนาะค่ะ สิสร้างองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ ก็ขอให้ปู่ศรีสุโธ ย่าปทุมมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลาย คุณครูบาอาจารย์ ลูกปล่อยไปขอให้แม่น ขอให้ผู้มีโชคมีดวงมีบารมี ผู้จะเฮ็ดจะสร้างร่วมกับเบิกทรัพย์ ถืกแล้วถืกอีกเด้อค่ะเด้อ เอฟซีทุกท่านเห็นแล้วก็ให้ถืก ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ให้ถืกเลขเนาะค่ะ ไปนำกันรัฐบาลไทยนะคะ 1 กันยายน 2567 เนาะค่ะ อันนี้คือชุดซื้อได้เด้ เปิดเผยชุดซื้อส่วนตัวซื้อไว้แล้ว
ไปเหมาแผงแล้วบ่จ้ะ
เรียบร้อย ปานนั้นกะ เขาเหมาก่อนอยู่ 83 กับ 78 แหม ไปหา 78 กับ 83 จนเขาเหมาหนีจากหมดแหม
จ้า
เอาทางนี้เห็นบ่บาดนี้ คอยเลื่อนไปมันหลายกล้องเนาะ
ทีละกล้องอะค่ะ
ผู้ใดเลื่อนผ่านมาพ้อคลิปนี้ ขอให้ถืกเลข
โอ้
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 90 ล้าน กองตรงหน้าเลยพี่น้อง
ให้มารวยพร้อมกัน
แม่น แต่ว่าสิรวยเฉพาะผู้มาเบิ่งคลิปเด้ กดไลค์กดแชร์เด้ เพราะว่าเพิ่นเห็นเด้
จ้า ให้
<laughs> ผู้บ่เบิ่งบ่เห็น
รวยเฉพาะเอฟซีเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ
เออ ผู้บ่เบิ่งบ่เห็น ผู้บ่กดไลค์กดแชร์ก็บ่เห็นอีก เอา คนเฮาดวงผูกกันมันก็ต้องดวงถืกชะตากัน มันก็สิได้นำกันเนาะจ้า
ก็เป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
แม่น เป็นแนวทางเนาะค่ะ อันนี้ว่าแม่นยกโดนแล้ว
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าอยู่ในนี่สิเสี่ยงอีกรอบหนึ่ง คือจะเสี่ยงเอาขวัญใจผู้เฒ่า ขอเสี่ยงอีกรอบหนึ่ง คือจะไปเสี่ยงไว้กับปู่กับย่าว่าขวัญใจผู้เฒ่าสิปล่อยเม็ดเดียวแขนๆ เลขบนล่างน่ะ มันสิมาตัวใดเนาะค่ะ
สิเจาะตัวใดแม่นบ่จ๊ะ
แม่น สิหาตัวเจาะเนาะค่ะ อันนี้คือชุดนี้จัดไว้แล้ว แล้วก็ผู้ใดมักก็ไปหยิบลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ คือเฮาหยิบลอตเตอรี่ สิถืกบ่ถืกเฮาก็ได้บุญเด้ เพราะว่าเพิ่นก็ไปหมุนใช้ประโยชน์ต่อไปเนาะค่ะ คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ สิเป็นเลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวบน มันคือสิบ่ได้เงินเนาะ คันออกสองตัวบน ออกสองตัวล่าง
จ้า
ก็สิได้ขึ้นเงินอยู่เด้ สิได้ถือ เบิกทรัพย์เคยไปเอาเงินอยู่ห้าแยก ถือลอตเตอรี่เป็นปึกอะ นับนับนับไป เขาก็ตรวจตรวจไป มีเลข ถืกเลขหน้าสามตัวสามใบ เลขท้ายสองตัวสองใบ รางวัลที่ 5 หนึ่งใบ มื้อนั้นน่ะ
ป๊าด
แล้วก็
เลข คนหยังคือดวงดีคักแน่
เลขอันล่างแหม
จ้า
เป็นเบื่อเลยมื้อนั้นได้เงินแหะแสน ได้คักสิเด้ ยามได้นั่นคือยามเพิ่นโปรดเพิ่นผาย ยามบุญเฮาส่งเนาะค่ะ
เป็นบุญที่แม่เบิกทรัพย์เฮ็ดมา
เบิกทรัพย์เชื่อส่วนตัว
จ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อของเบิกทรัพย์นี่ล่ะ เบิกทรัพย์อยู่นำเพิ่นมานี่ ปู่ย่ามานี่ได้ 10 กว่าปีแล้ว จากที่ว่าบ่มีหยังเนาะค่ะ โอปอเนาะ คือสิมีปาฏิหาริย์ให้เห็นจนซุมื้อนี่ล่ะ ไม่ได้รวยแต่ก็ไม่จนนะคะ มีอยู่มีกิน คันว่าอยากได้ทองเด้ อยากใส่ทอง 5 บาทเด้ ว่าซั่น
ก็มีโลด
ถืกเลขจนได้ซื้อทองแหม
จ้า
คันว่า โอ้ย อยากได้สร้อยเด้ อยากอันคล้องเหรียญปู่ อันปู่อิหยังก็
ปู่พิบูล
ปู่พิบูล เงินถืกเลขค่ะ ถืกเลขก็ได้ไปใส่กรอบ ได้มาซื้อสร้อยใส่ปู่พิบูลเนาะค่ะ จ้า บาดนี้เบิกทรัพย์สิเอารถ บาดนี้กับสิสร้างอันปู่พญานาคเนาะค่ะ
สิเอาที่ก็ได้ที่บ่
โอ้ย ได้ไปละที่เนาะ อยากได้ที่ให้ปู่ ปู่ก็ไปเหยียบบึ๊บให้ได้เนาะค่ะ
จ้า
คือเบิกทรัพย์นี่สิ คันคิดอยากได้หยังใจจดใจจ่อกับอิหยังมันมักได้นะคะ คือตั้งใจแต่ว่าสิขออยู่หั่นล่ะ ขอกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เพิ่นก็ประทานให้ ส่วนมากสิมาทางโชคลาภ การทำมาหากินก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเบิกทรัพย์หากินนี่คือบ่ทุกข์แล้วก็บ่รวยจังซี้นะ แต่ว่ามาตูมตุ๊บกับ
โชคลาภ
ถืกลอตเตอรี่น่ะ
จ้า
ส่วนมากสิได้ก้อนเงินก้อนกับลอตเตอรี่เนาะค่ะ อันนี้คือดวงของเบิกทรัพย์นะ เอฟซีก็พิจารณาดู จังใดก็ให้โชคให้หมานให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ
ครับ
ขอบคุณแม่เบิกทรัพย์ค่ะ
สาธุ